ไม่รู้อริยสัจ ก็ยังไม่เป็นสมณพราหมณ์ที่แท้ ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ความทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ มิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้นจะได้ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่หาได้ไม่ ภิกขุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ความทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นแล ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมุติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง บุคคลผู้รู้ชัดตามความเป็นจริงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ได้โดยแท้ ชนเหล่าใดไม่รู้ทั่วถึงซึ่งทุกข์และเหตุเกิดแห่งทุกข์ และธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ทั้งปวงโดยไม่เหลือ และหนทางเป็นที่ถึงซึ่งความเข้าไปสงบแห่งทุกข์ ชนเหล่านั้นพลาดแล้วจากเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ ไม่สมควรที่จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ มีแต่จะเข้าถึงซึ่งชาติและชรา ส่วนชนเหล่าใดรู้ทั่วถึงซึ่งทุกข์และเหตุเกิดแห่งทุกข์ และธรรมเป็นที่ดับแห่งทุกข์ทั้งปวงโดยไม่เหลือ และหนทางเป็นที่ถึงซึ่งความเข้าไปสงบแห่งทุกข์ ชนเหล่านั้นถึงพร้อมแล้วด้วยเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ สมควรที่จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ ไม่เข้าถึงซึ่งชาติและชรา ภิกขุทั้งหลายความเป็นสมณะเป็นอย่างไรเล่า อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ นี้เรียกว่าความเป็นสมณะ ภิกขุทั้งหลายประโยชน์แห่งความเป็นสมณะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะนี้เรียกว่าประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ ภิกขุทั้งหลายความเป็นพราหมณ์เป็นอย่างไรเล่า อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ นี้เรียกว่าความเป็นพราหมณ์ ภิกขุทั้งหลายประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะนี้เรียกว่าประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์